ชมธนบัตรต่อไหนๆก็ดูกันแล้วเนาะก็ดูกันไปให้จบเลยแล้วกัน คุยกันเรื่องธนบัตรก็คุยกันไป คุยต่อค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะ คนที่นำมาขายอ่ะ เขาเคลือบมา แล้วเขาเคลือบสภาพของเก่าเขาเอาของเก่าไปเคลือบนะคะ เป็นแบงก์เก่าแบบนี้เลยแล้วเขาเอาไปเคลือบป้านาบอกว่าแบงก์เคลือบนะป้านาไม่รับนะคะปกติเก่าก็ไม่รับอยู่แล้วนี่เก่าแล้วก็ไปเคลือบด้วยนะคะสองไม่รับเลย แบงก์เก่าผ่านใช้ก็ไม่รับนะคะ และแบงก์เคลือบก็ไม่รับ อันนี้นะคะ แบงก์เก่าด้วยแล้วไปเคลือบด้วยนะคะ ยิ่งไม่รับใหญ่เลย เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าก็ขอค่าเคลือบสัก20 บาทป้านาบอกเดี๋ยวจะตีให้ตายเลย ปกติก็ไม่รับอยู่แล้ว ใช่ไหมคะแบงก์เคลือบปกติไม่รับอยู่แล้วไม่รับซื้อ ให้ราคาหน้าแบงก์ ยังจะมาขอค่าเคลือบอีก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเคลือบแล้วเนี่ยถ้าเก็บได้นะคะ เก็บหมายถึงถ้าคนที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ ที่ไม่ใช่นักสะสมที่หวังกำไรเอาไปขายต่อหรืออะไรเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ เก็บไว้นะคะใบสองใบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี จริงๆ เคลือบอะดี เก็บไว้เลยเนี่ยค่ะสำหรับคนที่เก็บไว้เพื่อให้ลูกหลานดูนะคะ เหมาะค่ะ แบงค์เคลือบ อันนี้ก็คือแบงค์1 บาทโทมัสนะคะ แบงค์เก่าแล้วเขาไปเคลือบค่ะ ก็มีอีกนะคะเขาเคลือบเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าป้านาบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าถ้าจะเอามาขายต่อนะคะ ขายต่อ ให้ใครก็ได้นะคะ เคลือบแบบนี้เขาไม่รับ แต่ถ้าเอาไป ขาย ให้สำหรับ ชาวบ้านนะคะ ให้คนที่เก็บไว้เพื่อให้ลูกหลานดูนะคะ ไม่ใช่นักสะสมแบงค์นะคะ ขายเพื่อที่จะให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกใบสองใบ เหมาะค่ะ เหมาะแบบนั้นนะคะ แต่ถ้ามาขายให้อย่างนักสะสมขายให้คนมาขายต่อแบบเป็นนานะคะ ไม่เหมาะไม่ได้ราคาค่ะ มาดูต่อกัน ดูเนี่ยแบงค์เคลือบทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ แม้กระทั่ง <laughs> เนี่ยค่ะ60 บาทก็เคลือบนะคะ มาดูกันต่อว่าอะไรเคลือบบ้าง เนี่ยไม่ควรทำแบงค์10 บาทนะคะ แบงค์10 บาทเก่าขาดแล้วด้วยนะคะ ที่เขาเคลือบอะเห็นไหมคะ เก่าขาด ก็ เสียดายค่าเคลือบเขาบอกค่าเคลือบเนี่ย แล้วเคลือบนะ ดูสิเขาก็พับนะ จริงๆ เนื้อกระดาษเขามีนะคะ เนี่ยเขามีเนื้ออยู่ เขาไม่คลี่ออกให้ เนี่ยค่ะ มีเนื้ออยู่แต่ไม่คลี่ออกให้ เนี่ยค่ะ ก็ทับไปเลยเนี่ย มุมเหมือนกัน มุมก็มีนะ พับ เนี่ย มุมก็พับดูสิ ดูคนเคลือบนี่แสดงว่าเขาไม่ช่วยอ่ะ จริงๆอ่ะ เนื้อเต็มนะคะ เนี่ย เนื้อเขาพับอยู่เนื้อเต็มนะคะ แต่คนเคลือบเขาไม่ได้ใส่ใจ เนี่ยเคลือบแล้วเห็นไหมมุมก็พับมาอยู่เงี้ย มีนะคะ มุมเขาไม่ขาดนะคะ มุมเขามีเขาเต็ม แต่ก็เคลือบ อย่างเงี้ย อ่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่ป้านาบอกว่าไม่รับซื้อโพลิเมอร์ที่ผ่านใช้ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ รอยพับเห็นไหมคะ เสียเลย เสียเลยแหละ นี่น่าจะรอยพับด้วยแล้วก็โดนความร้อนด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นแบงค์นี่เขาเป็น กระดาษไม่ใช่กระดาษค่ะ เป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกอะค่ะ อย่างนี้เสียนะคะ เสียเลยชำรุดไปเลยค่ะ น่าจะโดนความร้อนเห็นไหม เนี่ย ไม่ขาดแต่ เป็นรอยค่ะ แบงค์นี่สวยเลขเก้าหน้าเก้าหลัง เขาเก็บเก้าหน้าเก้าหลังไว้นะคะ เลขสวยแต่เก่าเก่าช้ำมาก เลขท้ายเดียวกันเลยนะ 79อันนี้ก็จะเป็นช้างแดงเขาก็เคลือบ ก็อันนี้รอยมีรอย ไม่รู้ว่ารอยอะไรแหละนะคะ แต่เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าอะไรนะชำรุด ค่ะช้างแดงนะคะ เคลือบ ช้างแดงคือพระนเรศวรมหาราช อันนี้จะเป็น10 บาท โอ้โห ทุกคนดูนะ ขาดแบ่งขนาดนี้เขาก็ยังไปเคลือบเนาะ คนก็เนาะ อ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เขารักษาเขาดีแล้วเขากลัวเขาบอกว่า คนที่ ดูสิเขาพับเนื้อกระดาษยังอยู่นะคะ แต่เขาพับ เนื้อธนบัตรอยู่ คนที่นำมาขายไปนั่นน่ะ ที่ไปน่าดุเขาว่าไปนั่นบอกไปเคลือบทำไม เขาบอกว่า ก็เห็นว่ามันเก่าแล้วจึงเคลือบกลัวมันจะเก่าไปกว่านี้เห็นไหมเขาก็มีความคิดดีนะคะ ทุกคน นะคะเขากลัวว่าถ้าปล่อยไว้ไม่ไปเคลือบจะเก่ากว่านี้นะคะเขาเลยไปทำการเคลือบเพื่อที่จะให้อยู่ในสภาพนี้ ค่ะ ก็ความคิดจริงๆก็ดี ก็ถือว่าเขาก็รักโอ้แต่อันนี้รอยจะพยายามแกะเห็นไหมคะเนี่ยรอยพยายามแกะ เอ๊ะแต่อันนี้เขามีเจาะสี่มุมนี่เขาคงทำเป็นของชำร่วยอะไรแน่เลยมีรอยเจาะสี่มุม อันนี้แบงค์ร้อยนี่ก็ก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ เลขเห็นไหมเขาเลือกเอาเลขก้าวหน้าก้าวหลังมาเคลือบ เลิกเรียนค่ะเลิกเรียนก้าวหน้าก้าวหลัง 9 8 2 2 3 8 9โอ้โหถ้าเป็น2นะ ถ้าเลข3นะเป็นเลข2นะจะสวยมากเป็นเลขกระจก นี่เลิกเรียนนะคะ เลิกเรียน นี่ก็แบบ9ไอ้แบบ12อันนี้ เลิกเรียนเช่นกัน นี่50บาท ก้าวหน้าก้าวหลัง อันนี้ก็จะเป็น10ก้าวหน้าก้าวหลัง ส่วนมากเห็นไหมคะเขาเก็บไว้อะนะคะเขาจะเก็บเลขสวยกันไว้เห็นไหมคะเลข9ส่วนมากนะคนไทยเนาะก้าวหน้าก้าวหลังเขาก็จะเก็บถ้าเจอนะคะ ถ้าคนเจอเลขก้าวหน้าก้าวหลังเขาก็จะเก็บ อันนี้ช้างแดงช้างแดงเจอหลายใบเลย อันนี้5 บาท5 บาทแบบ11อันนี้พระเทพเคลือบ อันนี้ยังใหม่อยู่เลย เนี่ยแบงค์เคลือบนะคะ เดี๋ยวยังไงดี เดี๋ยวป้าจะลงให้แลกอะแต่ต้องจัดเป็นชุดเพื่อที่จะไม่ให้คนเลือก เนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะจัดการ